กินแล้วมาเล่าคลิปนี้เราจะพาไปกินร้านร้านหนึ่งนะฮะที่อยู่แถวประตูน้ำนะซึ่งร้านเนี่ยเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากบรรดาหมู่นักท่องเที่ยวกันนะฮะว่าแล้วก็ไปกันเลยฮะ
เรียกว่าโด่งดังไม่แพ้ข้าวมันไก่ประตูน้ำกันเลยนะครับ
เดินทางไม่ยากเลย
เราจะเริ่มต้นจากเซ็นทรัลเวิลด์ฮะแล้วก็ขึ้นสะพานไปข้ามไปฝั่งตรงข้ามที่เดอะมาร์เก็ตนะฮะถ้าเกิดใครจะมากินร้านนี้นะฮะก็ไปจอดที่เดอะมาร์เก็ตก็ได้นะฮะเราก็เดินเดินมานะฮะไปทางประตูน้ำเลยจะผ่านซอยราชดำริซอยหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะเดินตรงไปอย่างเดียวเลยฮะตรงไปอย่างเดียวเลย ตรงไปเรื่อยๆนะฮะเราก็จะเจอร้านข้าวมันไก่โกอ่างที่เป็นร้านติดแอร์นะที่เราเคยดูในคลิปรีวิวข้าวมันไก่ครั้งก่อนนะฮะแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้เข้าไปกินนะแล้วก็จากร้านโกอ่างเนี่ยนะครับผมก็จะให้เดินไปอีกประมาณสักหนึ่งร้อยเมตรนะฮะเดินตรงไปอย่างเดียวเลยครับผมไปทางประตูน้ำนะฮะเราก็เดินตรงๆไปตามเจ๊เสื้อดำนี่ไปอ่าได้เลยนะฮะเฮ้ยเจ๊เจ๊ไปผิดทางฮะไม่ใช่ฮะร้านอยู่ตรงนี้ครับผมก็ร้านนี้นะฮะมีชื่อว่าร้านเจ๊สุนีนะครับผมเจ้าเก่านะครับราชดำรินะฮะซึ่งร้านเนี่ยเขาจะเป็นร้านที่นักท่องเที่ยวมากินเยอะแล้วก็ชาวออฟฟิศแถวๆนี้ก็จะมากินนะก็จะมีเป็นพวกข้าวราดแกงนะแต่ว่าเขาจะดูพรีเมียมมากนะแต่ผมว่ามันอร่อยมากเลยนะก็มีตั้งแต่ก๋วยเตี๋ยวหมูนะฮะมีข้าวเป็ดหมูกรอบหมูแดงข้าวมันไก่ภาษาพม่าอะไรก็มีนะส้มตำแล้วก็ไปถึงแบบว่าพวกข้าวขาหมูเลยนะครับผมก็น่ากินมากๆเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันเลยนะฮะร้านเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเหมือนโล่งๆนะฮะแต่ว่าต้องเดินลงไปนิดนึงนะฮะแล้วร้านเนี่ยจะติดอยู่ท่าเรือประตูน้ำนะครับผมเรียกว่ากินไปก็จะได้ยินเสียงเรือไปเลยนะครับผมบรรยากาศร้านเนี่ยประมาณนี้นะเป็นร้านพัดลมวันนี้ผมสั่งเป็นข้าวเป็ดหมูกรอบนะฮะซึ่งในชุดเนี่ยเขาก็จะเอาซุปมาให้ด้วยนะครับผมจะเป็นซุปกระดูกหมูนะซึ่งเป็ดหมูกรอบประมาณจานละแปดสิบบาทนี่ผมถือว่าคุ้มค่านะฮะแล้วซุปกระดูกเนี่ยก็ถ้าบางวันได้กระดูกติดเนื้อมาด้วยนะครับผมแต่วันนี้ผมก็สั่งเป็นกาแฟโบราณมาด้วยนะกินเข้ากันเลยสามอย่างนี่แหละนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองรีวิวกันเลยนะฮะเริ่มจากข้าวแล้วกันผมอยากให้เห็นว่ามันเป็นข้าวหอมมะลิชั้นดีนะก็ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงชอบมากินร้านนี้กันนะครับผมก็ลองกินข้าวก่อนเอ้ยข้าวเนี่ยใช้ได้เลยนะฮะต่อไปเป็นเป็ดหมูกรอบฮะเดี๋ยวลองกินคู่กันเลยนะฮะคือมันดูมันๆหน่อยนะแต่ว่ามันกินเข้าไปแล้วมันเออมันใช้ได้นะยิ่งซดกับน้ำซุปไปนี่ยิ่งดีนะน้ำซุปเนี่ยมันจะใสๆนะแต่รสชาตินะมันดีมากเลยนะครับผมก็อยากให้มาลองกินกันดูนะแล้วโอ้กินแล้วยิ้มเลยโอ้โหมาลองกินกับหมูกรอบกับข้าวนะหมูกรอบกับข้าวผมว่าก็ใช้ได้เลยนะฮะก็กินกินกินไปเนี่ยมันกินไปเรื่อยๆนะผมว่าก็ใช้ได้นะมีกาแฟเย็นมีอะไรก็ใช้ได้ผักก็โอเคเลยนะก็เรียกว่ากินแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะผมก็น้ำซุปนี่จะเป็นทีเด็ดของร้านนี้แล้วกันนะที่อยากให้มากินเนี่ยคืออยากให้มาชิมน้ำซุปอ่ะแหละข้าวก็ใช้ได้อยู่แล้วน้ำซุปก็โอเคไปเดี๋ยวเรียกเขาเก็บเงินเลยเดี๋ยวฮะเจ๊เจ๊เก็บเงินหน่อยเจ๊บอกอ่าไปจ่ายข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับผมไปไหนก็สแกนนะฮะร้อยสิบบาทเอ้ยโอเคราคาใช้ได้ถ้าพูดถึงคุณภาพกับราคาแล้วผมว่าร้านนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะไปกินที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะที่มันแพงไปนิดนึงนะฮะหรือว่าถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะเดินไปถึงประตูน้ำกินแต่ข้าวมันไก่นะร้านนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะด้วยความหลากหลายของอาหารที่เขามีเนี่ยนะ
เรียกว่าเป็นร้านที่ใช้ได้ร้านหนึ่งเลยนะฮะถ้าเกิดใครอยากจะตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้นะกินแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะคลิปหน้าจะไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า